สวัสดีค่ะ อาจารย์วนีย์ณัทนะคะ จากช่องรายการดวงพยากรณ์ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การทำนายดวงชะตารายสัปดาห์นะคะ ระหว่างวันที่ 26 ตุลาคม ถึงวันที่ 1 พฤศจิกายนค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นคำทำนายของคนที่เกิดราศีธนู หรือเกิดระหว่างวันที่ 15 ธันวาคม ถึง 13 มกราคมค่ะ ก่อนอื่นเลยขอให้ชาวราศีธนูนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานให้เราสับไพ่ไปพร้อมๆกันนะคะ เริ่มค่ะ จากนั้นนะคะเราจะเลือกไพ่มาทั้งหมด 12 ใบ 12 ตำแหน่ง ตามตำแหน่งของจักรราศีนะคะ 3 ค่ะ 4 6 นะคะ 7 8 9 10 นะคะ 11 12 ครบแล้วนะคะคำทำนายแบบนี้นะคะ เป็นการทำนายดวงชะตาโดยรวมทั่วไป ไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าเป็นดวงชะตาชาวราศีธนูท่านใดนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าดวงชะตารายสัปดาห์ของผู้ที่เกิดราศีธนู นะคะ จะเป็นแบบไหนอย่างไรค่ะ อันนี้เป็นดวงรายสัปดาห์นะคะ หน้าไพ่ชัดไหม เริ่มตั้งแต่วันที่ 26 ตุลาคม ถึงวันที่ 1 พฤศจิกายนค่ะ โอเคค่ะ เรียบร้อยค่ะ ชาวราศีธนูนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาทราบก่อนว่า โดยทั่วไปตัวตนของชาวราศีธนูเป็นแบบไหนนะคะ ชาวราศีธนูค่ะ คุณนะคะเป็นคนธาตุไฟ เพราะฉะนั้นไฟเนี่ยก็เป็นเรื่องของ ความใจร้อน ความเป็นผู้นำ กล้าคิดกล้าตัดสินใจ แต่เผอิญว่าเป็นปลายธาตุไฟ เพราะฉะนั้นก็มีความโลเลอยู่ เปลี่ยนแปลงได้ตลอด อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงด้วยนะคะ และเป็นคนที่เอาแต่ใจตนเองนิดนึงนะคะ รวมทั้งไพ่ประจำตัวของคุณเป็นไพ่เทมเพอเรนต์ บอกได้เลยค่ะว่าชาวราศีธนูเนี่ย มักจะเคลื่อนตัวตลอดเวลาอยู่ที่ไหนนานๆไม่ค่อยได้ เกิดที่หนึ่งก็ไปได้ดีอีกที่หนึ่ง นะคะ หรือถ้าทำงานก็ต้องไม่อยู่ติดที่นะคะ จะต้องไม่ประจำที่เดิมนะคะ คุณจะต้องเคลื่อนตัวต้องพบปะต้องสื่อสารต้องเจรจาต้องไปพบคนต้องเดินทางต้องเคลื่อนตัว นี่คือไพ่ประจำตัวรวมทั้งธาตุกำเนิดของชาวราศีธนูนั่นเอง และในช่วงสัปดาห์นี้ค่ะ ตัวตนของคุณคุณได้ไพ่ฮีโรแพนเป็นไพ่พระหรือไพ่บาทหลวง เพราะฉะนั้นค่ะ ต้องบอกก่อนว่า ในช่วงสัปดาห์นี้ค่ะคุณจะมีความเกี่ยวข้องในเรื่องของการสื่อสารพูดคุยเจรจาแต่จะเป็นการเจรจาในลักษณะการแบ่งปันการสอนการให้ความรู้ การช่วยคน ให้เขาได้มีความรู้ติดตัวให้เขาได้สามารถนำสิ่งต่างๆที่คุณกำลังบอกเนี่ยไปต่อยอดอะไรบางอย่างในชีวิตของเขาได้เพราะฉะนั้นคุณจะเกี่ยวข้องกับเรื่องการสอนการบอก การแนะนำสิ่งดี และเป็นการบอกในสิ่งที่คุณรู้จริงรู้ลึกคุณสามารถตอบได้ทุกคำถามด้วย เพราะคุณรู้คุณละเอียดคุณใช่ในเรื่องนี้นะคะได้เริ่มดูกันนะคะว่า ในช่วงนี้การงานกับการเงินของคุณเนี่ยโดดเด่นอย่างไร ตำแหน่งการงานของคุณคุณได้ไพ่ Hermit นะคะนั่นหมายถึงว่าคุณจะได้ทำอะไรบางอย่างที่คุณเชี่ยวชาญที่คุณถนัดที่คุณแบบ คุณรู้ว่ามันจะต้องทำในแบบไหน คุณจะดึงทักษะความรู้ความสามารถทั้งหมดที่มีของคุณ นำมาลงมือทำในช่วงเวลานี้ <coughs> และนั่นหมายถึงจะมีความสำเร็จที่ดีเกิดขึ้น ไพ่ Magician มานั่นหมายถึงว่าเป็นความสำเร็จที่มาเหนือความคาดหมาย คุณอาจจะไม่ได้คาดการณ์มาก่อนแต่มีความสำเร็จในเส้นทางที่คุณกำลังทำอย่างที่บอกอีกครั้งค่ะว่าไพ่ Judgment มาเนี่ยเป็นเรื่องของการ สิ่งที่คุณทำในตอนนี้นะคุณต้องยึดหลักเหมือนที่อาจารย์บอกเสมอว่า ทำดีต่อผู้คน ปรารถนาดีต่อคนอื่น นะคะแล้วก็ต้องทำด้วยความบริสุทธิ์ใจมิได้หวังสิ่งตอบแทนใดๆเพราะนั่นหมายถึงถ้าคุณทำโดยการคาดหวังอะไร นั่นหมายถึงผลลัพธ์ ถ้ามันไม่เป็นไปตามที่คุณคาดหวังไว้คุณก็จะผิดหวัง คุณก็จะเสียใจแล้วคุณก็จะรู้ว่าทำไมเป็นแบบนั้นทำไมเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นก็แนะนำว่าให้ช่วยให้แบ่งปันให้ลงมือทำโดยใช้ทักษะที่คุณมีความรู้ความสามารถที่คุณเชี่ยวชาญโดยการสอนบอกช่วยเหลือผู้คนโดยที่คุณไม่ต้องคาดหวังอะไรแล้วเดี๋ยวสิ่งต่างๆนั้นมันจะส่งผลกลับมาให้คุณมีความสุขมีความสำเร็จ มีช่องทางมีโอกาสมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นเองมันจะดึงดูดให้คุณเองค่ะ ไม่ต้องใจร้อนไม่ต้องใจร้อนนะเพราะว่าตำแหน่งความสำเร็จคุณเป็นไพ่แฮงแมนนั่นหมายถึงว่า ความสำเร็จ <coughs> มันไม่ได้มาทันทีทันใด มันยังไม่ได้เกิดขึ้นทันที มันเหมือนกับคุณ กำลังช่วยใครอยู่ แล้วผลลัพธ์มันไม่ได้มาทันทีไง แต่มันจะค่อยๆเกิดขึ้นมันจะค่อยแสดงออก ผู้คนจะเห็นในสิ่งที่คุณทำ และเมื่อนั้นค่ะ คุณจะเหมือนคุณจะกำลังเปิดโอกาสอะไรบางอย่างให้ตนเองทำให้ผู้คนได้มองเห็นเนื้อแท้ข้างในของคุณว่าคุณเป็นคนแบบไหน คุณมีจิตใจยังไงคุณช่วยเหลือใครแบบไหนยังไง แล้วคอยดูค่ะว่าต่อไปในช่วงจังหวะเนี้ยคุณก็จะมีรายรับที่ดี มีการเงินเข้ามาจากสิ่งที่คุณทำทั้งหมด คุณได้ไพ่1เหรียญในตำแหน่งรายรับ นั่นหมายถึงว่า จะมีผู้หยิบยื่น เงินก้อนโตมาให้กับคุณ เพื่อให้คุณได้นำเงินเหล่านั้นไปทำอะไรบางอย่างเพิ่มเติมในการลงทุนเพิ่มด้วย แต่คุณก็ยังสับสนอยู่นะ เพราะฉะนั้นต้องกลับมาจูนตัวเองก่อนนะว่า เมื่อเราทำมาถูกทางแบบนี้แล้วเนี่ย ขอให้เชื่อมั่นในสิ่งที่คุณกำลังทำ ว่าเรากำลังคิดดีช่วยเหลือคนอื่น และมันจะสนองผลในเรื่องดีกลับคืนมา คุณจะได้รับ การเงินที่ดีเงินก้อนจากใครบางคนหยิบยื่นมาให้ แต่ไม่ต้องไปคิดมากนะ ไม่ต้องไปกังวลว่าเมื่อไหร่จะมานู่นนี่นั่น ปล่อยใช้ฟีลแบบสบายๆ เดี๋ยวมันมาเอง ใจเย็นๆ เพราะว่าตำแหน่งความสำเร็จมันเป็นแฮงแมน คือมันไม่ได้เกิดขึ้นแบบ วันนี้วันนี้พรุ่งนี้ไม่ใช่ มันจะค่อยๆเติบโต <coughs> มันจะค่อยๆมีลู่ทาง ให้ทำตามแผนอย่างเดียวค่ะ ใจเย็นๆค่ะนะคะ เพราะว่าไพ่ Hierophant มาเนี่ย ยังไงต้องช่วยคนก่อนในช่วงนี้นะ ยังไงต้องแบ่งปันก่อน ต้องช่วยคน ต้องแบ่งปัน ต้องแบบ แบ่งปันออกไปอ่ะ แล้วเดี๋ยว เขาจะเห็นผลลัพธ์ เขาจะเห็นในสิ่งที่คุณกำลังช่วย กำลังบอก กำลังช่วยผู้คน คนที่เห็นเนี่ย เขาจะเป็นคน มาลงทุนให้คุณ หยิบยื่นโอกาสบางอย่างให้เงิน ให้แบบ ให้โอกาสที่ดีกับคุณในช่วงเวลานี้ ใจเย็นๆค่ะ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปนะคะ แล้วเหรียญจะมีเรื่องดีเกิดขึ้นหลังจากนี้เองนะ สัปดาห์นี้ต้องเป็นไปในเรื่องของการช่วยคนก่อนนะ <coughs> เอาแบบนี้ เรื่องของความรักสำหรับคนมีคู่ระมัดระวังหน่อยค่ะว่าช่วงนี้ ค่ะคุณเนี่ยไปทำอะไรบางอย่างที่เรารู้สึกว่ามันไม่ชัดเจนไม่ถูกต้องก็คุยกับคนรักของคุณเลยนะคุยกับคนรักคุณให้เข้าใจถึงสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นว่าเรา มีความรู้สึกยังไงและเราโฟกัสมันแค่ไหนนะคะเพราะว่ามันเป็นไพ่เจ็ดดาบในตำแหน่งของคนรักคู่ครอง ระมัดระวัง ผลอะไรบางอย่างที่คุณไปทำไว้ก่อนหน้านี้มันจะแสดงออกมาต้องระมัดระวังนิดนึงแล้วค่ะหรือไม่ก็แนะนำว่าให้กลับไปดู สิ่งที่คุณทำเอาไว้นะคะว่ามันตกหล่นมันมีอะไรผิดพลาดมีอะไรเกิดขึ้นไหมนะคะจะได้ไปตรวจสอบไปปรับเปลี่ยนไปแก้ไขมันก่อนที่มันจะส่งผลให้คุณเกิดขึ้นส่งผลทางที่ดีทางที่ไม่ดีเกิดขึ้นให้กับตัวคุณนะคะส่วนคนโสดจะได้เจอใครบางคนเนาะเป็นเด็กถือเหรียญ เป็นเด็กหนุ่มที่มีความมุ่งมั่นในเรื่องของอนาคตการสร้างอนาคตด้วยตนเองเป็นเด็กที่มีสติปัญญามีไหวพริบมีความเฉลียวฉลาด คุณจะได้เจอนะแล้วการเจอครั้งนี้จะทำให้คุณต่อยอดอะไรบางอย่างในชีวิตด้วยนะคะ ทีนี้ค่ะในเรื่องของการเดินทางก็จะมีเรื่องดีเกิดขึ้นพูดง่ายๆว่า ให้เน้นย้ำนะคะเรื่องของการช่วยคนในสัปดาห์นี้ แบ่งปันช่วยเหลือ โดยสิ่งที่คุณจะช่วยเขาได้คือคุณต้องรู้จริงรู้ลึกเชี่ยวชาญในเรื่องนั้นๆนะคะ อย่าไปคิดว่าต้องหวังผลอะไร ช่วยให้เต็มที่ <coughs> และเดี๋ยวผลลัพธ์เหล่านั้นค่ะมันจะตอบกลับมาให้คุณเองให้คุณได้มีความสำเร็จคุณอาจจะได้รับโอกาสมีข้อเสนออะไรบางอย่างหลังจากนี้ เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้ต้องเน้นในเรื่องนี้ก่อนนะคะแล้วก็ในใจตอนนี้ต้องระมัดระวังเรื่องของอารมณ์บางอย่างด้วยนะเพราะว่าตำแหน่งของอุปสรรคเนี่ยเป็นพระอัศวินดาบ ควบคุมในเรื่องของอารมณ์ความใจร้อนบางอย่างละกันค่ะให้มันพอดีหน่อยอย่าใจร้อนมากเกินไปนะเพราะบางทีเราใจร้อนมากเกินไปเนี่ยต้องการที่จะให้มันเป็นไปตามแบบนั้นแบบนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่าเราเนี่ยรนพอรนแล้วเนี่ยมันก็จะมีความผิดพลาดเกิดขึ้นแล้วมันจะทำให้คุณสะดุดทุกอย่างเลยก็ใจเย็นๆเป็นทีละ step เน้นในเรื่องช่วยคนก่อนในเรื่องแบ่งปันในเรื่องของการต่อยอดให้ความรู้กับผู้คนสนับสนุนคนที่อยู่รอบข้างแล้วสิ่งต่างๆเหล่านั้นน่ะมันจะส่งผลให้คุณน่ะได้รับเรื่องของการลงทุนได้รับเรื่องของการเงินที่ดีกลับเข้ามาเองแต่มันยังไม่เกิดขึ้นทันทีนะมันจะค่อยเป็นค่อยไปเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้ต้องเน้นในเรื่องนี้ก่อนนะคะและเดี๋ยวค่อยมาอัปเดตกันทีว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยมันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างในเรื่องของการงานการเงินนะคะของชาวราศีธนู
ก่อนที่หนูมาเจออาจารย์คือหนูอธิษฐานต่อจักรวาลไว้ว่า หนูต้องการอะไร1 2 3 4แล้วขอให้เจอครูที่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะช่วยคนอะไรเงี้ยค่ะก็ตามที่อาจารย์พูดเลยว่ามันไม่บังเอิญเพราะหนูเชื่อว่าจักรวาลจัดสรรมาให้หนู ได้เจออาจารย์ค่ะ อธิษฐานไว้เหมือนกันนะขอให้เจออาจารย์ที่ว่าสอนง่ายเข้าใจง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไหนคุณได้สิ่งนั้นทันทีเลยเห็นไหม
แล้วก็มาเจอ
มันง่าย
ดีใจมาก
การเรียนอันนี้คือหนึ่งเลยเราต้องมีความเชื่อในตัวเราเองก่อนนะคะขั้นแรกเลยว่าเราทำได้เราเป็นนักพยากรณ์ที่แม่นยำพอเราทำเราเชื่อในตรงนี้และเราจะทำได้ดี คือเนื่องจากว่าอาจารย์สอนได้ดีและเข้าใจง่ายจริงๆพอเราเข้าใจเราเอามาใช้สื่อสารตรงนี้ มันก็เลยง่ายขึ้น
ดีใจมากเลยค่ะที่ตัดสินใจมาเรียนไพ่นะคะ เพราะว่าจากที่เคยศึกษามานานแล้วอ่ะมันยากมากเลยอ่ะแต่พอมาเรียนกับท่านอาจารย์แล้วอะค่ะมันง่ายมากแล้วก็สื่อสารได้แบบดีที่สุดเลยค่ะเรามีความรู้สึกว่าเวลาเราใช้ทำนายกับคนตรงหน้านะคะมันทำให้เราแบบมีความสุขมีความอิ่มเอมในหัวใจอ่ะไม่ต้องกลัวเลยอ่ะไอ้เรื่องที่แบบคนชอบพูดเสมอเลยว่าจะติดกรรมไหมจะอะไรไหมแต่มาเรียนท่านอาจารย์แล้วขอให้บอกเลยว่า มันดีจริงๆอะค่ะให้ทุกคนมาเรียนนะคะที่นี่อะค่ะแล้วจะประทับใจเหมือนที่แบบว่าเราได้มาเรียนอะ
ขนาดดูไปแค่ครั้งเดียวแบบว่าเมื่อคืนเนี่ยดูอาจารย์ดูวิดีโอไปด้วยแล้วก็แบบเขียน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 ไปด้วยนะคะ
ค่ะ
แม่ธาตุกลางธาตุปลายธาตุอะไรอย่างเงี้ยก็เขียนไล่วงกลมมาเลยรู้สึกอุ้ยรู้สึกว่าแบบโหมันง่ายเนอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วภาพแบบราศีมังกรอะไรเงี้ยก็ขึ้นมา
อืม อืม
Devil
อื มอืมอืมอืม
Star Moon อะไรเงี้ยมันก็ขึ้นมาเลยค่ะ
เยี่ยมค่ะเยี่ยม
ดีมากเลยค่ะ
เยี่ยมค่ะ
แล้วก็คือรู้สึกว่าถ้าคนที่แบบขยันหรืออะไรอย่างเงี้ยจะต้องแบบว่าคล่องมากกว่านี้ <laughs> นี่แค่ดูวิดีโอแค่ครั้งเดียวนะคะ
ต้องขอบคุณอาจารย์จริงๆที่ให้ความรู้ตรงนี้และทำให้ได้เอาไปช่วยคนอื่นๆต่อคือถึงแม้อันนี้ง้อเรียนจบทั้งหลักสูตรที่1นะคะจากหลักสูตรที่1มาแล้วง้อก็มาทำได้เลยทำได้จริง
แต่พอหลังจากเรียนเสร็จแล้วเนี่ยมั่นใจมากเลยค่ะมั่นใจแบบเต็ม 100% เลยค่ะ
คือมันเหมือนภาพในหัวขึ้นมาเลยค่ะว่าอันนี้
อืม
ใบนี้ราศีนี้จะต้องเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
หลังจากที่เรียนระดับ1มาแล้วนะคะแล้วก็เลยตัดสินใจต่อที่ระดับ2เพราะว่าท่านอาจารย์วนีณัทบอกว่าสามารถเรียนควบคู่กันไปได้ ยิ่งเรียนยิ่งง่ายค่ะเรียนระดับ1เข้ามาแล้วพอมาเรียนระดับ2ยิ่งง่าย
แล้วงอก็มาเรียนคอร์ส2คอร์ส2ก็ทำได้จริงค่ะเพราะว่าเพิ่งเรียนเมื่อไม่กี่ชั่วโมงนี้แล้วงอก็รู้สึกว่าถ้าเรามีความมุ่งมั่นเรามีความพยายามเรามีความเชื่อในตัวเราก่อนเราทำได้ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะที่อาจารย์ได้ถ่ายทอดวิชาให้ได้อย่างยอดเยี่ยมที่สุดเลยค่ะเท่าที่เคยเจอมาขอบคุณอาจารย์มณีณัทค่ะ
ทำให้ดูง่ายขึ้นค่ะ
อืม
แล้วก็แม่นมากขึ้น
มาเรียนกับอาจารย์ทำให้เราสัมผัสได้ว่าคำว่าเป็นผู้ให้จากใจมันเป็นยังไงเนี่ยแหละค่ะขอบคุณอาจารย์ที่สุดเลยนะคะอาจารย์มณีณัทเป็นอาจารย์ที่เป็นต้นแบบที่ยอดเยี่ยมที่สุด
ให้เทคนิคการเข้าใจที่ง่ายขึ้นนะคะ เหรียญหนึ่งเหรียญอาจารย์เคยบอกแล้วว่า หนึ่งเหรียญหมายถึง การเริ่มต้น เลขหนึ่งคือการเริ่มต้นไม่ว่าจะเป็นหนึ่งเหรียญหนึ่งถ้วยหนึ่งดาบหนึ่งไม้เท้าคือการเริ่มต้น เริ่มต้นเรื่องความสำเร็จเริ่มต้นเรื่องการเงินหรือเริ่มต้นการลงทุนเริ่มต้นเรื่องใหม่ๆที่เป็นเรื่องดีๆที่กำลังเกิดขึ้น จักรราศีเนี่ยแปลว่าคือ B12 เป็นวงกลม ทีเนี้ยถ้าคุณเขียนแบบนี้คุณจำง่ายกว่า คุณฟังนะคะ เลขหนึ่งเมื่อกี้มันตนุใช่ไหมหลักการจำของอาจารย์คุณตีตารางนะ แถวบน 6 แถวล่าง 6 อาจารย์จะวางไพ่เป็นแนวนอน ถูกไหมเข้าใจง่าย เห็นหน้าไพ่ชัดเจน แล้วก็เชื่อมโยงได้ง่ายด้วย ถูกปะ